พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเพิ่นกะทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานน้ำสรงผ้าไตร เครื่องสักการะและเครื่องไทยธรรม พระราชทานถวายแด่เจ้าอาวาสวัดป่าบ้านตาดที่จังหวัดอุดรธานีครับ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลตำรวจโทสกลเขตจันทราเพิ่นเป็นกรมวังผู้ใหญ่ครับ อัญเชิญธูปเทียนแพน้ำสรง พานพุ่มดอกบัวผ้าไตรและเครื่องไทยธรรมนะครับ พระราชทานถวายพระราชวชิรธรรมาจารย์ เพิ่นเป็นเจ้าอาวาสวัดป่าบ้านตาดนะครับ เนื่องในโอกาสเจริญอายุวัฒนมงคล 74 ปี 54 พรรษา จากนั้นพระราชวชิรธรรมาจารย์ถวายดิเรก ประธานสงฆ์และคณะสงฆ์เจริญชัยมงคลคาถา ประธานกราบลาพระรัตนตรัยณเครื่องนมัสการ จากนั้นถวายความเคารพณเบื้องพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว กราบลาพระราชวชิรธรรมาจารย์ เจ้าอาวาสวัดป่าบ้านตาด โดยภายในงานนะครับก็มีนายวันชัยคงเกษมครับเพิ่นเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีได้นำหัวหน้าส่วนราชการข้าราชการพลเรือน ทหารตำรวจประชาชนในพื้นที่เข้าร่วมพิธีในเทื่อนี้จำนวนมากกันเลยนะครับ สำหรับพระราชธรรมาจารย์ครับเพิ่นเป็นเจ้าอาวาสวัดป่าบ้านตาด มีนามเดิมว่าสุธรรมแซ่จึง เกิดเมื่อวันศุกร์ที่ 21 ตุลาคม 2494 ครับ ที่ตำบลท่าประดู่ อำเภอเมืองจังหวัดระยอง แรกเริ่มเดิมทีครับเพิ่นก็เข้าพิธีอุปสมบทนะครับเมื่อปีพ.ศ. 2513 ที่พัทธสีมาวัดตรีรัตนาราม จังหวัดระยองนะครับ หลังจากนั้นครับเพิ่นก็สามารถสอบได้นักธรรมชั้นตรี ชั้นโท ชั้นเอกตามลำดับนะครับ จากนั้นเพิ่นก็ได้ศึกษาข้อธรรมะแนวทางปฏิบัติของฝ่ายกรรมฐาน จากเกจิอาจารย์หลายรูปครับผม หลังจากนั้นฮะเมื่อวันที่ 7 กรกฎาคม 2564 ครับ เพิ่นก็ได้รับพระราชทานสัญญาบัตรตั้งสมณศักดิ์นะครับ เป็นพระราชาคณะชั้นราช ฝ่ายวิปัสสนาธุระนะครับ ซึ่งปัจจุบันนี้ฮะเพิ่นก็เจริญอายุวัฒนมงคล 74 ปี 54 พรรษาครับ